ครับก็ชม บรรยากาศภายนอกรอบนอกนะครับ ก็จะเห็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้นนะครับ ก็ ทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กอย่างเดียวนะครับ ก็เราก็จะเห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ว่ามากันมากมาย จริงๆมากันตั้งแต่เช้าเยอะกว่านี้นะครับ นี่ทยอยออกไปแล้วนะครับ นะฮะก็จะเห็นเด็กๆมารับขนม วันนี้อิ่มอร่อย นะวันนี้อิ่มอร่อยนะครับ สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ก็คงจะต้องไปที่จุดลงทะเบียน นะครับ จุดลงทะเบียนก่อนเพื่อไปรับลงทะเบียนไปรับหมายเลข ไปรับคูปองนะครับ รับคูปอง นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งโรงทานไส้กรอก อันนี้ไส้กรอกนี่ น่าจะไม่ทันนะครับ ไม่ใช่หมดนะครับ ไม่ทัน ออกมาไม่ทันไส้กรอกนึ่งนะครับ นะฮะข้างในก็จะเป็นการจับฉลากของขวัญ อันนี้โยเกิร์ต นะครับ โยเกิร์ตมีใส่นมมีใส่ท็อปปิ้ง นะครับ ก็มีใส่ ขนมกันมีใส่อะไรกันหลากหลายรสชาตินะครับวันนี้ก็มาลูกศิษย์ของพระอาจารย์ใหญ่สุจิตโตนะชื่อปิ้ง นะคนเมืองสระแก้วของเรานะครับ นะฮะก็ท่านใดสนใจก็ไปได้ร้านยายเต็ม อาหารยวนนะครับ มีชื่อเสียงของอำเภอเมืองสระแก้ว นะครับ ผมไปทานมาละ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ อยู่ไกลหน่อยแต่คุ้มค่ากับการเดินทางนะครับ อันนี้วันนี้มาช่วยลงทานบอกเสียดายวันนี้เสียดายนอกจากขนมแล้วเนี่ยถ้ารู้จะเอาข้าวไข่เจียวมาอีก นะครับ เห็นไม่มีข้าวเห็นมีแต่ก๋วยเตี๋ยว ก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เราไล่เลียงเคียงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นจุดลงทะเบียน นะครับ เป็นจุดลงทะเบียนซึ่ง ตอนนี้คนเริ่มบางแล้ว คนเริ่มบางตาแล้ว อันนี้ลงทาน น้ำดื่ม เมื่อกี้ผมมาช่วยจนตอนนี้น้ำสีหมดแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียน เด็กเล็กเด็กโตผู้ปกครองเปซี่หมดแล้วครับหมดแต่แรกเลยเปซี่ น้ำส้ม นะครับ น้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงนี่หมดก่อนเหลือแต่น้ำเปล่าแล้วทีนี้ ไม่ได้เอามาลงแช่คิดไม่คิดว่าคนจะเยอะ คิดว่ามากมายแล้ว300 ขวดคิดว่าเยอะละ ก็ นะฮะจะเห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงซุ้มไม้ซุ้มประตูซุ้มป่าเขาเรียกว่าป่านะครับ นะฮะอันนี้จุดลงทะเบียน หน้าที่ก็จะทำหน้าที่คัดกรองด้วยนะครับคัดกรองคนลงทะเบียนด้วย เพราะว่าตอนนี้เราวางมาตรการป้องกันโควิด ก็ตามมาตรการมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มีการให้ลงชื่อสำหรับเด็กที่มานะครับ มีการให้ลงชื่อ นะฮะแล้วก็จะมีเรียกลำดับหมายเลขเพื่อเข้าไป ข้างใน นะครับ เพื่อเข้าไปข้างในจับฉลากรับของขวัญ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ รับเงิน50 บาทเป็นค่าขนมนะครับก็ให้ไล่เลียงเคียงดูกันนะฮะบรรยากาศโดยรอบก็ เด็กๆเด็กๆก็ไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะครับแต่ผู้ใหญ่จะวุ่นวายกว่า นะผู้ใหญ่อาจจะวุ่นวายกว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง นะฮะ แล้วก็จะอย่างนี้ แต่อย่างนี้คนเยอะๆหน่อยนะเด็กๆเด็กๆเขาก็ ไปตามวัยเขานะครับนี่ก็ได้ของขวัญนี่ ยังไม่ได้จักรยานเนาะ ยังไม่ได้จักรวาลง่ายจากมีจักรยานมีพัดลม มีพัดลมแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะข้าวสาร ของรางวัลพิเศษ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะครับ ผมก็เวียนมาให้เห็นโอ้คนเข้าแถวเยอะอยู่นะ เข้าแถวยาวอยู่ เป็นระยะห่างไม่ด้วยนะหนุ่มๆนะ เนี่ยก็จะเห็นนะนี่ใต้ถุนศาลา นะครับใต้ถุนศาลานะครับ อันนี้ผมเรียกพระราชวังแวร์ซาย นะที่นี่ยังมี3พระราชวังนะครับแวร์ซายแบ็กกิงแฮมแล้วก็อิมพีเรียล นะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ก็ลองชมภาพบรรยากาศนะครับก็บอกว่าเด็กๆสนุกสนานไปตามวัยผู้ใหญ่ก็ออกจะวุ่นวาย นะแต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใหญ่มันจุนจ้าน ก็ไม่ทราบว่าเขาไปเจอในกรณีไหนขึ้นมานะบอกผู้ใหญ่มันจุนจ้านเหลือเกินจุนจ้านยิ่งกว่าเด็ก ก็ ต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วยเพราะมันต้องมีการจัดระเบียบ นะครับจัดระเบียบจัดนู่นจัดนี่นะครับอาจจะไม่สะดวก อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็พยายามจะให้ได้มุม นะฮะ บอกบางคนเอาผู้ใหญ่มันจุนจ้านวุ่นวายมากกว่าเด็กอีกนะเนี่ยเด็กๆก็ยังงงๆมึนๆอยู่ ไม่รู้ว่ามีอะไรยังไงเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จับดึงไปทางนั้นทีทางนี้ทีลากเขาทางนั้นที นะฮะ ก็ชมดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ย้อนแสงนิดนึงย้อนแสงนิดนึง นะครับย้อนแสงนิดนึง พยายามจะไม่ให้ย้อนแสงนะครับพยายามดูนี่จักรยาน นะครับจักรยาน ครับจักรยานนะครับ ก็ ต้องกราบขออภัยเหมือนกันนะแต่บางคนไอ้ผู้ใหญ่ที่มันจะจุนจ้านเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงผมก็ยังไม่เห็นนะวันเนี้ย นะครับว่าคนไหนเหมือนกันเห็นมีมาฟ้องผมอยู่เหมือนกันนะครับว่า นี่ก็ดูกันจริงๆไม่ได้จุนจ้านนะอาจจะเสียงดังไม่หน่อยก็ได้นะครับแต่ผู้ปกครองก็ คงจะงอนๆหน่อยวันนี้ นะครับ ก็จะให้เห็นโดยรอบนะครับ
ของเล่นอ่ะ ของเล่นยังไงอ่ะ
แบบไหนแบบไหนลองมาดูเจ้าหน้าที่ช่วยดูหน่อย ผมให้ดูรวมเลยรวดเดียวรวดเดียวเลยนะครับ รวดเดียวเลยเนี่ยจะเห็นว่าของมากมายของนี้เนี่ยได้มาเนี่ยคือหนึ่งได้มาจากการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในแต่ละครั้งแต่ละครั้งในช่วงปีใหม่นะครับสองได้มาจากการบรรดาลูกศิษย์เนี่ยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคมานะครับสำหรับ ร่วมทำบุญร่วมหนุนมาให้ความสำคัญกับเด็กๆนะครับก็จะมีของเล่นมีขนมนมเนยที่จะเป็นแพ็กเกจเป็นอะไรมานะครับ ก็ให้ดูชมภาพบรรยากาศ นะครับ มาเด็กๆพัดลมออกพัดลมออก ได้รางวัลใหญ่พัดลมมาดีเลยนะจังหวะ เราถ่ายคลิปกันมานะฮะถ่ายคลิปกันมาดูว่าเรา จัดให้จริงๆนะครับนี่ได้พัดลม นะได้พัดลมเขาก็ถ่ายรูปกันไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าเราให้จริงพัดลมนี่ก็ไม่ได้มาจากไหนนะครับมาจากงาน เรียกว่างานศพก็ได้เป็นของที่เขามาวางแทนพวงหรีด แล้วก็ทางวัดก็เก็บไว้เสร็จก็มาจัดงานให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเก็บไว้นานปีมันก็จะเสีย ก็เอามาแจกให้นะฮะแต่ทุกตัวเราลองกันหมดแล้วว่าใช้ได้ นะครับยังไม่เสื่อมสภาพ นะครับก็จะเห็นนะฮะเห็น <laughs> ผมว่าก็ถ้าจริงๆที่เขาบอกมาผู้ใหญ่บอกว่า ผู้ใหญ่วุ่นวายมากกว่าเด็ก นะผู้ใหญ่จะวุ่นวายมากกว่าเด็กเพราะของมันเยอะครับของมันเยอะ ต้องเห็นต้องเข้าใจนะครับต้องขออภัยนะตรงนี้มาด้วย นะครับก็ จะเป็นอย่างนี้ นะก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ถูกใจทุกคนไม่ได้นะครับถูกใจทุกคนไม่ได้หมด ผ่านไปอีกหนึ่งชุด นะครับ เด็กเล็กก็ผู้ใหญ่ผู้ปกครองก็อุ้มมานะครับก็มาเดินตามลำดับจับของจับรางวัลจับพัดลมจับรางวัลพิเศษกัน นะครับถือว่าเป็นโชค2ชั้น3ชั้นนะครับ ได้ของชำร่วย1ชุดจับถ้าได้รางวัลพิเศษก็เป็นชั้นที่2แต่ที่แน่ๆก็คือชั้นที่3ก็คือได้ ค่าขนมอีก50 บาท นะฮะก็เป็นการประหยัดเงินบิดามารดา ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับ โอเคนะครับดูบรรยากาศโดยรอบผมก็คงต้องตัดตอนทอนเอาไว้แค่นี้ นะครับมีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ในช็อตต่อไปนะครับ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งชิ้นหรืออุปกรณ์การเรียนก็ได้ออกทางนู้นนะคะ เดี๋ยวออกทางนู้นนะออกทางนู้นนะลูก
ไหนตรงไหน
หยิบเลยลูกได้เลยหนึ่งชิ้น
สาธุก็ด้วยสาธุป้าด้วย
ไม่เป็นไรลูกหยิบ ขนมหยิบยังเอาขนม
มาไหม
เลยลูก
ป้าให้แล้วเลย